สวัสดีค่ะ กลับมาพบเจอกับแม่หมอไออีกแล้วนะคะ กับการเช็คนะคะ ดวงประจำปักษ์หลังของเดือนกรกฎาคมค่ะ ว่าท่านที่เกิดในแต่ละวันเนาะจะเจอกับเรื่องอะไรกันบ้างค่ะ แต่ก่อนจะรับชมนะคะ การตรวจดวงชะตาครั้งนี้ค่ะ หมอฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ เริ่มต้นกันที่วันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์นะคะเรียกได้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่อาจจะต้องวางแผนให้รัดกุมค่ะสำหรับในเรื่องของสถานการณ์การเงินค่ะ มีรายจ่ายที่รออยู่แล้วนะคะ หรือหากคุณนั้นนะคะมีการดีลเอกสาร หรือการเซ็นสัญญาหรือตกลงเงินก้อนไว้นะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องเรียกเอกสารเพิ่มเติม หรือรอคอยโอกาสบางอย่างที่เป็นเกี่ยวกับสถานการณ์ทางด้านการเงินค่ะ อาจจะรู้สึกกังวลเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ก็ขอให้วางแผนให้ชัดเจนให้รัดกุมค่ะ ช่วงนี้อาจจะต้องตั้งใจมากเป็นพิเศษสำหรับเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินค่ะ มาดูในส่วนของการงานบ้างนะคะ การงานเรียกได้ว่าช่วงนี้ค่ะ เป็นช่วงที่เครียด เงินกับงานสัมพันธ์กันค่ะ เนื่องจากว่าการงานนะคะ ช่วงนี้อาจจะโดนจู้จี้จุกจิกค่ะมันนะคะ พูดคุยเจรจาหรือทำความเข้าใจเกี่ยวกับงานเอกสารเกี่ยวกับผู้ใหญ่นิดนึงค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะต้องโดนผู้ใหญ่นะคะ จู้จี้จุกจิก จนทำให้คุณหัวเสียได้เลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของความรักบ้างค่ะ เรียกได้ว่าท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ค่ะ เด่นในเรื่องของความรักค่ะ เงินกับงานเครียดก็จริงค่ะ แต่ในหมวดของความรักนะคะ คุณกับคู่ค่ะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้จะค่อนข้างให้ความสำคัญ มีช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาที่หอมหวานชื่นใจ หากคุณนั้นมีครอบครัวแล้วก็จะเป็นช่วงที่สมบูรณ์พูนสุขค่ะ มีอะไรก็ขอให้ตกลงพูดคุยกันให้ชัดเจน หมั่นใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆ จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นดีมากๆเลยล่ะค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ มีคนเข้ามานะคะ หาคุณมากหน้าหลายตาเลยค่ะ เป็นช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาชิลๆค่ะ ให้คุณนะคะ ได้ศึกษาดูใจ เขาคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่า หรืออายุมากกว่าคุณก็ได้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่คลิกลงตัวสำหรับคนที่ยังโสดอยู่ หากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครก็เป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ อยากให้ระวังความอ่อนล้าเหนื่อยล้านะคะ จากการทำงาน แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของสภาวะจิตใจด้วยค่ะ ช่วงนี้อาจจะมีอารมณ์น้อยๆนะคะ ก็ขอให้สวดมนต์แผ่เมตตาสมาธิค่ะ อยากทำบุญเสริมดวงค่ะ ช่วงนี้นะคะ ถวายธูปเทียนเติมน้ำมันตะเกียง แล้วก็ขอพรองค์พ่อปู่แม่ย่าศรีสุทโธ ดูจะเหมาะสมกับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์มากที่สุดเลยค่ะ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ช่วงนี้ในเรื่องของการเงินเรียกได้ว่าเงินก็ค่อนข้างคล่องตัวค่ะ แต่มักจะหมดไปกับบุตรบริวารคนรักนั่นเอง หากคุณมีบุตรหลานที่อยู่ในช่วงเวลาศึกษานะคะ ช่วงนี้จะหมดเปลืองนะคะ เกี่ยวกับการศึกษาค่อนข้างเยอะ อาจจะมีการลงทุนนะคะ หรืออยากทำให้ครอบครัวอบอุ่น มีการกระชับมิตรด้วยการนำลูกๆหลานๆเนี่ยออกไปเที่ยวข้างนอก ก็ขอให้วางแผนในเรื่องของการเงินให้ชัดเจนให้รัดกุมค่ะ เพราะว่าช่วงกลางเดือนเนาะอาจจะมีเรื่องเครียดให้ปวดหัว ส่วนใครก็ตามที่มีภาระในเรื่องของหนี้สินนะคะ หมอไอแนะนำให้สวดมนต์แผ่เมตตาสมาธินะคะ แล้วก็บริจาคเงินเกี่ยวกับการชำระหนี้สงฆ์เพราะดูเหมือนว่าการเงินนะคะ ก็จะมีหนี้แบบต่อเนื่องที่ยังคงชะลอตัว แต่คุณก็ยังสามารถเมนเทนนะคะทำให้มันเนี่ยผ่านพ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ประคับประคองตัวเองไปได้ในระดับหนึ่งค่ะ ในส่วนของการงานค่ะ ช่วงนี้เรียกได้ว่าถ้าเกิดค้าขายเจรจาเกี่ยวกับออนไลน์นะคะ เกี่ยวกับการค้าการขายนะคะ สินค้าเกี่ยวกับในเรื่องของความสวยความงาม อาหารเสริม รวมไปถึงในเรื่องของการขายคอร์สที่เป็นเกี่ยวกับการเทรนนิ่งหรือดูแลตัวเองค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ มีโปรเจกต์เข้ามานะคะ เป็นโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ ก็ขอให้มีสติคิดวางแผนให้รอบคอบค่ะ การงานก็ยังคงไปได้เรื่อยๆนะคะ ระวังงานที่เข้ามาแบบปุบปับนะคะ โดยไม่ทันตั้งตัว แต่คนเก่งอย่างคุณค่ะ สามารถวางแผนและจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้ลงตัว อีกทั้งช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของการงานก็ยังมีผู้ใหญ่นะคะ เมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูอีกด้วยค่ะ ถัดไปค่ะเป็นในส่วนของความรักค่ะสำหรับคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้ก็อยากให้ระวังในเรื่องของสุขภาพ ดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็สุขภาพของคนรักค่ะ มีเกณฑ์ได้ใช้จ่ายเงินนะคะ เกี่ยวกับการดูแลคนรักนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณกับคนรักนะคะ ให้ความสำคัญของกันและกัน ดูแลกันค่ะ แต่ก็ขอให้ระวังในเรื่องของสุขภาพนั่นเองค่ะ ในส่วนของคนที่ โสดอยู่นะคะ ช่วงนี้ให้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ พระตรีมูรตินะคะ องค์พระแม่ลักษมี หรือองค์พ่อพระพิฆเนศค่ะ จะนำพาในเรื่องของความรักหรือคนรักนะคะ เข้ามาหาคุณค่ะ แต่คุณนะคะก็ยังไม่วายคิดถึงคนเก่าหรือความสัมพันธ์เก่าๆนั่นเอง ก็ยังอยากให้เขามาง้อ ช่วงนี้อาจจะนิ่งๆกันสักเล็กน้อยนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะลงตัวสำหรับคุณ ดูเหมือนว่าคนโสดค่ะ เลือกคนใหม่นะคะ ดีกว่าคนเก่าแน่นอนเลยค่ะ สำหรับบุญเสริมดวงค่ะให้ซื้อเสื้อผ้าใหม่นะคะหรือนะคะ ให้โอกาสนะคะผู้ยากไร้นะคะซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะจะนำพาความสำเร็จทางด้านโชคลาภบารมีหรือเงินทองไหลมาเทมาทำให้คุณนะคะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินค่ะยินดีด้วยนะคะ ในส่วนของท่านที่เกิดในวันอังคารค่ะวันอังคารเรียกได้ว่าช่วงนี้นะคะคิดสิ่งใดสมปรารถนาในส่วนของเรื่องของเงินเงินทองทองหากคุณนะคะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้คุณมีเกณฑ์จะได้ดั่งใจค่ะช่วงนี้นะคะสำหรับในเรื่องของการเงินนะคะเป็นช่วงเวลาดีๆที่เริ่มต้นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเงินทองทองนะคะแต่ก็อาจจะเป็นช่วงที่อาจจะต้องหาเงินด้วยความเหนื่อยยากโปรดใช้เงินด้วยความระมัดระวังเงินเข้าเยอะก็จริงค่ะแต่ก็ออกเยอะเช่นเดียวกันค่ะยังคงมีอิทธิพลของดวงดาวหลายๆดวงที่ส่งผลให้ดวงชะตานั้นจะต้องมีเรื่องใช้จ่ายโดยที่ไม่จำเป็นออกไปหรือหมดเงินโดยไม่รู้ตัวค่ะแต่เรื่องดีๆของคนวันอังคารก็คือช่วงนี้นะคะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองแถมคุณนะยังสามารถได้เปิดช่องทางเปิดโอกาสหรือมีช่องทางใหม่ๆเกี่ยวกับการทำมาหากินอีกด้วยค่ะ ในส่วนของการงานบ้างค่ะเรียกได้ว่าช่วงนี้ทำอะไรก็น่ารักน่าเอ็นดูค่ะมีผู้ช่วยผู้อุปถัมภ์ผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูระวังปัญหาเดิมๆนะคะในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกค่ะจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ขอให้คุณปล่อยวางอะไรบางอย่างงานคุณจะได้ smooth มากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของความรักบ้างนะคะช่วงนี้นะคะเป็นรักที่หวานแหววชื่นใจค่ะคุณกับคู่นะคะเข้ากันได้อย่างลงตัวที่สำคัญคุณมีเกณฑ์จะได้ของขวัญของฝากหรือมีเซอร์ไพรส์จากคนรักด้วยนะคะช่วงนี้ก็ให้ระวังนะคะความเป็นตัวของตัวเองหรือคู่ของคุณนั้นนะคะอาจจะไม่ คือตามใจก็จริงนะแต่ว่าเขาจะเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงระวังคู่ของคุณค่ะอาจจะมีปวดคอบ่าไหล่หลังเอวได้นะคะที่สำคัญช่วงนี้เขาอาจจะโดนนะคะเกี่ยวกับการหักหลังการไม่น่าไว้วางใจเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองให้เป็นเพื่อนคู่คิด อยู่เป็นกำลังใจให้กับเขาด้วยนะคะ ในส่วนของคนที่ยังโสดอยู่ค่ะช่วงนี้โสดไปก่อนเรียกได้ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยยังไม่ค่อยคลิกไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ค่ะคุณยังคงหวงความโสดแต่หมอว่าโสดไปก่อนนะดีที่สุดสำหรับคุณเลยค่ะ สำหรับทางด้านสุขภาพบ้างค่ะถ้าเป็นสุภาพสตรีค่ะช่วงนี้คุณจะสวยมากแม่นะคะเน้นในเรื่องของการทำศัลยกรรมทำแล้วปังทำแล้วรวยค่ะหรืออาจจะมีปวดสะโพกนะคะปวดเอวปวดหลังได้ก็ขอให้ระวังนะคะหมั่นเอ็กซ์ไซส์บ้างค่ะช่วงนี้มีโรคเกี่ยวกับปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกอยู่หรือมีผังผืดนะคะบริเวณกล้ามเนื้ออีกด้วยอยากทำบุญเสริมดวงค่ะ ช่วงนี้นะคะให้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบูชานับถือได้เลย หากคุณเป็นสุภาพสตรีหมอแนะนำให้บูชาองค์พระแม่ลักษมีค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นสุภาพบุรุษนะคะไหว้บูชาองค์พระราหูจะดีมากสำหรับการเงินค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะ ช่วงนี้เรียกได้ว่าในส่วนของการเงินนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ มีเกณฑ์นะคะ ได้เซ็นสัญญานะคะ หรือมีข้อพิพาทเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินด้วย ระวังค่าใช้จ่ายสิ้นเปลืองนะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับตัวเอง ช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยเนาะในเรื่องของการเงิน ก็ขอให้วางแผนให้รัดกุมนะคะ รวมไปถึงให้เคลียร์เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าใช้จ่ายหลักก่อน จะดีสำหรับคุณในช่วงนี้ค่ะ ในส่วนของการงานบ้างค่ะ เรียกได้ว่าช่วงนี้ดวงโดดเด่นค่ะ คุณสามารถจัดการนะคะ เกี่ยวกับการงานได้ค่อนข้างมากนะคะ ค่อนข้างดีเลย มีเกณฑ์นะคะ ได้โดดเด่นเนี่ยใครด้วยนะคะ ผู้ใหญ่ให้ความรักความเมตตาความเอ็นดูค่ะ แต่ก็ระวังนะคะ เจ็บป่วยในเรื่องของการงานด้วย อาจจะมีออฟฟิศซินโดรมนะคะ ปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ หรือว่าการเครียดมากจนเกินไป ขอให้รีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ทำงานแบบมีความสุขค่ะ ในส่วนของความรักบ้างค่ะ ช่วงนี้คุณกับคู่นะคะ ค่อนข้างห่างกัน อาจจะเน้นเงิน เน้นงานเป็นหลัก อยากให้มีการนะคะ พูดคุยกันให้ชัดเจน พูดคุยกันให้บ่อยๆ และก็ใส่ใจในเรื่องของความรู้สึกเล็กๆน้อยๆค่ะ จะทำให้ความสัมพันธ์เกี่ยวกับความรักเนี่ยดีขึ้น มีอะไรเนี่ยอยากให้ใช้เหตุผลนะคะ อยากให้ใช้สตินิดนึง เพราะว่าช่วงนี้อาจจะน้อยใจคู่ของคุณได้เก่งเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของคนโสดบ้างค่ะ ช่วงนี้นะคะ มีคนเข้ามาให้คุณศึกษาดูใจค่ะ แต่ก็ดูเหมือนยังไม่ค่อยคลิก ไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะคะ อยากฝากในเรื่องของการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจค่ะ ช่วงนี้คุณจะทำอะไรแบบหุนหันพลันแล่นเนาะนะคะ มีสตินะคะ คุณจะได้คู่ที่ดี คุณจะได้ความรักที่ดีนะคะ หมอขออวยพรให้คุณโชคดีในเรื่องของความรักค่ะ ปัญหาสุขภาพค่ะ ช่วงนี้ระวังเจ็บคอร้อนใน ระวังคำพูดด้วยนะคะ แล้วก็ดวงเด่นค่ะ ในเรื่องของอาจจะมีทริปท่องเที่ยวนะคะ หรือความสุขความสบายใจในช่วงกลางเดือนและปลายเดือนเป็นต้นไปค่ะ ทำบุญเสริมดวงค่ะนะคะ ให้ถวายดอกไม้หอมนะคะ แล้วก็ถวายน้ำสะอาดนะคะ ทั้งหมด ลงท้ายด้วยเลข 12 นะคะ กำลัง 12 เนาะ จะดีสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวันค่ะ มาดูสำหรับในส่วนของวันพุธกลางคืนค่ะ ช่วงนี้นะคะ เรียกได้ว่าการเงินนะคะ คุณจะไปได้เรื่อยๆค่ะ แต่ก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับการดูแลค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบริวาร คุณพ่อคุณแม่หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับในบ้านค่ะ ก็ขอให้คุณนะคะมีสติ เพราะว่าคุณนะ เป็นคนที่ค่อนข้างใจดีนะคะชอบช่วยเหลือเป็นทุนเดิมอยู่แล้วถามว่าเซ็งไหมมันอาจจะมีอารมณ์เซ็งบ้างค่ะแต่ว่าหน้าที่เนาะก็ต้องทำต่อไปขอให้คุณนะคะใจดีแค่พอประมาณแล้วอย่าลืมใจดีกับตัวเองด้วยนะคะ ในส่วนของการงานบ้างค่ะช่วงนี้นะคะเรียกได้ว่าคุณโดดเด่นเหนือใครค่ะเรียกได้ว่าผลงานเข้าตานะคะทั้งผู้ใหญ่แล้วก็ทั้งบุตรบริวารด้วยค่ะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณเหน็ดเหนื่อยค่ะเพราะว่ายังมีปัญหาที่คาราคาซังระยะยาวที่ผ่านมาแล้ว 2-3 เดือนที่ยังคงต้องจัดการควบคุมดูแลอยู่ค่ะก็ขอให้คุณโฟกัสแบบมุ่งมั่นตั้งใจค่ะสุดท้ายปลายเดือนนะผลงานของคุณจะโดดเด่นและก็สำเร็จดังใจปรารถนาค่ะ ในส่วนของความรักบ้างค่ะช่วงนี้นะคะเรียกได้ว่าความรักของคุณนะคะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณค่ะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาความรักหอมหวานชื่นใจค่ะแต่ก็ระวังคุณหรือคู่ของคุณนะคะอาจจะมีความหงุดหงิดใจร้อนนะคะแล้วก็มีความดื้อดึงเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างมากฉะนั้นแล้วก็ขอให้ใช้สตินะคะโดยหลักๆแล้วคนวันพุธกลางคืนเนาะเป็นคนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเจรจาอยู่แล้วแต่ครั้งนี้หมออยากแนะนำให้แนะนำนะคะหรือพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่คุณคาราคาซังหรือคาใจอยู่จะทำให้ความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักดีขึ้นค่ะ ในส่วนของคนโสดนะคะช่วงนี้อาจจะต้องโสดต่อไปเพราะคนที่เข้ามาค่ะก็ยังไม่คลิกยังไม่โดนเท่าไหร่ค่ะแล้วตัวคุณเองนะคะก็ยังรู้สึกว่ายังคาราคาซังกับความสัมพันธ์เก่าๆความสัมพันธ์เดิมๆอยู่ยังรอคอยให้ใครบางคนมาง้อนะคะแต่ถ้าเกิดให้ครูบาอาจารย์แนะนำเนี่ยครูบาอาจารย์บอกว่าให้คุณค่ะนึกถึงตัวเองให้มากรักตัวเองให้เป็นการเลือกคู่นะคะครั้งใหม่จะดีกว่าครั้งเดิมแน่นอนค่ะ ในส่วนของสุขภาพบ้างนะคะช่วงนี้นะคะให้ระวังเกี่ยวกับภูมิแพ้นะคะเกี่ยวกับไซนัสนะคะเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจนะคะรวมไปถึงระบบย่อยระบบลำไส้ด้วยนะคะมีเกณฑ์ได้ใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลนะคะเกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือบุคคลในบ้านอยู่ช่วงนี้เรียกได้ว่าได้โชคก็เสียโชคเช่นกันเป็นทุกขลาภค่ะฉะนั้นแล้วแก้เคล็ดเสริมดวงค่ะให้ถวายเทียนพรรษานะคะแล้วก็ไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบูชานับถือนะคะอันได้แก่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวหรือองค์พญานาคค่ะจะทำให้คุณนะคะสำเร็จดังใจปรารถนาค่ะหากคุณเน้นนะคะในเรื่องของการเงินค่ะอีกองค์หนึ่งที่หมออยากแนะนำนั่นก็คือองค์พระราหูค่ะสามารถเสริมดวงนะคะให้คุณมีโชคลาภบารมีนะคะมีเงินก้อนเข้ารัวๆๆค่ะ มาดูในส่วนของท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะพฤหัสบดีนะคะ ช่วงนี้ค่ะ คุณมีเกณฑ์ได้เงินก้อนจากการตกลงการเซ็นสัญญาหรือการเพิ่มช่องทางเกี่ยวกับการทำมาหากินค่ะ ดวงเด่นนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพร หากคุณนั้นทำการค้าการขายนะคะ ในส่วนของสินค้าสวยงาม มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จดังใจปรารถนาค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำเงินปังมากแม่ค่ะ สำหรับในโหมดของการงานบ้างค่ะ ช่วงนี้อาจจะต้องนะคะมีสตินะคะ เพราะมีเกณฑ์ได้หงุดหงิดนะคะ กับผู้ใหญ่ในองค์กรนะคะ มีความจู้จี้จุกจิกในเนื้องาน หรือได้รับงานมากกว่าที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่ ขอให้คุณนั้นนะคะ พาตัวเองนะคะออกไปพักผ่อนบ้างนะคะ หรือมีอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกไม่โอเคให้ปล่อยวางค่ะ จัดการได้เท่าที่จัดการเนาะ แล้วก็ขอให้ใจเย็นๆหน่อยจะดีสำหรับการงานในช่วงนี้ค่ะ ในส่วนของความรักบ้างค่ะ ช่วงนี้นะคะ จริงๆรักเนี่ยไม่ค่อยได้โฟกัสเท่าไหร่ค่ะ คุณกับคู่นะ อาจจะมีเกณฑ์ได้ช่วยเหลือดูแลกันนะคะ แล้วก็อาจจะต้องกระชับความสัมพันธ์โดยการพูดคุยตกลง หรือเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะคะ พาตัวเองออกไปข้างนอก หรือเปลี่ยนบรรยากาศโดยการทานข้าวร่วมกันค่ะ ระวังนะคะ คุณกับคู่นะคะ มีเกณฑ์ได้เจ็บป่วยแบบกระทันหัน เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ให้ทำบุญเกี่ยวกับการถวายสังฆทานยา หรือช่วยเหลือพระสงฆ์อาพาธจะดีที่สุดค่ะ ในส่วนของ คนที่ยังโสดอยู่ดูเหมือนช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับชาววันพฤหัสบดีค่ะ คุณมีเกณฑ์ได้เจอรักทางไกลนะคะ หรือผ่านแอปพลิเคชันนั่นเอง หรือคู่ของคุณอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็เป็นไปได้ค่ะ ในโหมดของสุขภาพนะคะ แล้วก็มูเตลูเสริมดวงค่ะ ช่วงนี้ระวังเกี่ยวกับโรคที่เราเจ็บป่วยเรื้อรังนะคะ ปวดคอบ่าไหล่ ระวังคำพูดนะคะ มีเกณฑ์ได้ตัวร้อน ร้อนในนะคะ หรือมีแผลในปากได้เหมือนกันเลยค่ะ ขับขี่ระวังอุบัติเหตุด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะคะ บุญเสริมดวงที่เหมาะกับท่านที่สุดช่วงนี้ก็คือการสวดมนต์แผ่เมตตาสมาธินั่นเองค่ะ มาดูในส่วนของวันศุกร์กันบ้างค่ะ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะ คุณจะได้รับความรักความเมตตานะคะ ได้เงินนะคะ จากคนที่ รักคุณนะคะ อาจจะเป็นแฟนนะคะ หรือคนที่อุปการะก็เป็นไปได้ มีความสุข มีความสบายใจเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของการเงิน เงินคล่องตัวค่ะ อีกทั้งนะคะ คุณยังได้โชคดีนะคะ จากแดนไกล หรือการติดต่อพูดคุยประสานงานเกี่ยวกับการค้า การขาย การลงทุนเกี่ยวกับต่างประเทศอีกด้วยค่ะ ในส่วนของการงานบ้างค่ะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องตั้งใจนะคะ ศึกษาเรียนรู้นะคะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ เป็นช่วงที่เหนื่อยยาก ระวังมีเรื่องมีปากเสียงทะเลาะวิวาทกับคนในองค์กรด้วยนะคะ ถัดไป มาดูในหมวดของความรักนะคะ ความรักสำหรับคนที่โสดนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ได้มีใครเข้ามา ก็ขอให้นะคะ คุณอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็หมั่นพัฒนาตัวเองค่ะ รวมไปถึงช่วงนี้เนี่ยอาจจะรู้สึกระแวงระวังกังวลนะคะ หากมีคนเข้ามาก็ยังไม่ค่อยได้คลิก ไม่ค่อยได้ลงตัวเท่าไหร่ค่ะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้นะ คุณจะรู้สึกเหงาเดียวดายนะคะ อยากจะโสด อยากจะเป็นอิสระ หรือต่างคนต่างก็มีมุมส่วนตัว ซึ่งไม่ค่อยได้ปฏิสัมพันธ์กันเท่าไหร่ค่ะ สามารถนะคะ เพิ่มเติมความสัมพันธ์ หรือทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นได้โดยการออกไปท่องเที่ยวบ้าง หรือนัดเดทนัดทานข้าวบ้างจะดีสำหรับช่วงนี้ค่ะ ภาพรวมในส่วนของสุขภาพค่ะ ช่วงนี้ระวังปวดสายตา ระวังปวดข้อ ปวดเข่า ปวดกระดูก ปวดสะโพกด้วยนะคะ แล้วก็บุญเสริมดวงนะคะ ช่วงต้นหมอก็บอกไปแล้วเนาะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับอะไรบ้าง รวมไปถึงช่วงนี้ค่ะ หากคุณอยากบริจาคหนังสือสวดมนต์นะคะ คุณสามารถทำได้เลย เสริมดวงในเรื่องของการงาน แล้วก็การเงินดีมากๆเลยค่ะ สุดท้ายค่ะสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ค่ะ ดูภาพรวมในส่วนของการเงินบ้างนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้ใช้จ่ายเกี่ยวกับการสนองนิดตัวเองค่ะ มีเกณฑ์ได้ของใหญ่นะคะ สมดังใจปรารถนา แต่ขอให้วางแผนจัดการเกี่ยวกับการเงินให้ดีนะคะ มีเกณฑ์จะชักหน้าไม่ถึงหลังอยู่ แล้วก็ถ้าเกิดมีใครมายืมเงินนะคะ ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงที่เหมาะสมสำหรับให้คนยืมเงิน เซ็นเอกสารสัญญาเกี่ยวกับการเงินทั้งสิ้น มีเกณฑ์จะไม่ได้เงินคืนอีกด้วยค่ะ ในหมวดของการงานบ้างค่ะ การงานนะคะ เรียกได้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มีงานนะคะ เข้ามาแบบปุบปับ มีการเปลี่ยนแปลงทิศทางของงานแบบกระทันหันนะคะ งานนะคะ ค่อนข้างยุ่งเหยิงไม่ลงตัวนะคะ แต่คุณนะคะเป็นคนเก่งก็สามารถโชว์ศักยภาพนะคะ แล้วก็มั่นใจในตัวเองหน่อยค่ะ ที่สำคัญอาจจะต้องให้กำลังใจตัวเองนะคะ แล้วก็ฝึกฝนเรียนรู้ไม่ย่อท้อค่ะ ช่วงนี้หมออยากให้กำลังใจนะคะสำหรับท่านที่เกิดในวันนี้ค่ะ มาดูในส่วนของความรักบ้างค่ะสำหรับคนที่เกิดในวันนี้นะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าคุณเหงาโดดเดี่ยวนะคะ แล้วก็อาจจะต้องการกำลังใจจากคนรักนะคะ อาจจะต้องพูดให้น้อยลงนิดนึงนะคะ แล้วก็แคร์ความรู้สึกกันให้มาก ทำอะไรก็ขอให้มีสติ อย่าเอาเรื่องงาน อย่าเอาเรื่องเงินค่ะ มาปนเกี่ยวกับความรักนะคะ จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เครียดมากกว่าเดิม ฉะนั้นแล้วนะคะ หากอยากมีความรักดีๆค่ะ ก็ต้องค่อยๆคุย ค่อยๆเจรจากัน รวมไปถึงปล่อยสัตว์ไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ หรือปล่อยปลาบ้างนะคะ จะทำให้ชีวิตคุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของคนที่ยังโสดอยู่ ช่วงนี้อาจจะต้องโสดต่อไปนะคะ เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยมุ่งเน้นความสำเร็จในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานมากกว่าค่ะ มีคนเข้ามานะ แต่ว่าคุณยังไม่ค่อยคลิก แล้วก็ยังไม่ค่อยสนใจเขาเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็ยินดีด้วยนะคะ งานเหนื่อยนะคะ แล้วก็จัดการการเงินให้ดี สุดท้ายปลายทางคุณจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากค่ะ นะสุขภาพค่ะ ระวังตากุ้งยิงนะคะ ระวังตุ่มสิวฝีหนองนะคะ ระวังความเครียดเกี่ยวกับการงานด้วยค่ะ บุญเสริมดวงนะคะ ช่วงนี้ถวายเทียนพรรษาห่มผ้าพระนะคะ ถวายผ้าไตรจีวรนะคะ จะทำให้คุณเนี่ยสำเร็จนะคะ แล้วก็มีสิริมงคลแก่ชีวิตค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดในแต่ละวันประจำปักษ์หลังของเดือนกรกฎาคมค่ะหมายก็คิดว่าคลิปนี้นะคะคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ถ้าชื่นชอบถ้าถูกใจค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะ จะได้เจอคลิปดีๆแบบนี้กับหมอไอซ์นะคะ แล้วเจอกันได้ใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ